เปิดภาพล่าสุดกุญแจซอนหันหลังให้วงการสู่คุณแม่ลูกสาม ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสามแล้วล่ะค่ะสำหรับอดีตนางเอกดังกุญแจซอนป่านทอทองที่ตัดสินใจหันหลังให้กับวงการ และแต่งงานกับสามีนอกวงการชนะเลิศพัฒนาไทยจนตอนนี้มีพยานรักด้วยกัน3คนแล้ว แถมเพิ่งคลอดไปหมาดๆเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดสาวกุญแจซอนได้เปิดภาพสุดอบอุ่นพร้อมหน้าครอบครัวลูกๆทั้ง3คนพร้อมแคปชั่นระบุว่า ที่สุดแล้วเผลอแป๊บเดียวเป็นครอบครัวใหญ่ไปแล้วแหวว ท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ด้วยความคิดถึง ส่วนความสัมพันธ์กับครอบครัวพ่อนึกคิดและแม่มุกดาบุญทองก็ยังคงไม่สนิทใจที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม